สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel นะไม่รอช้ารับชมกันเลย
All right, I'm ready.
โอเคครับ นี่พูดง่ายว่า คนนี้ผมเคยเขาเคยท้า แต่ผมได้อัดครับ ตอนนั้นมีคนมาก่อน เลยคราวนี้จะมาหนึ่งหนึ่งใหม่ คราวนี้จะไม่มีวันปานีแล้วนะ ปานีแบบคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห เครียดเลยเครียดเลย นะ เขาชาร์จกล่องนี้ก็น่ากลัว เอ้ย อันนี้ชาร์จทำไมเกาะมันไม่ขึ้น ปล่อยหมาไม่ออกเฉยเลยครับ เขาสายลินจา เฮ้ยชิบหายแล้วครับ
Not yet. Huh?
น่ากลัวแฮะ เหงื่อตกเลย
Huh? Now!
เออโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
Not even close.
เฮ้ย เออ เอ้ยคนนี้ดูแม่งแม่งแฮะ
I'm back.
โอเค โอเค
Great.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Not bad.
น่ากลัวเหมือนเดิมครับ เฮ้ย ทำไมเขาแรงจังวะ ดูแมงแมง
It's not over yet. Not so fast.
เฮ้ย ติดมุม ชิบแหละ ติดมุมขอลาบ เฮ้ย ทำไมเขาแข็งแกร่งจัง เฮ้ย
Not yet.
ตอนแรกที่ผมยังไม่ได้อ่านผมยังฆ่าเขาได้เลย ทำไมดีเขาแข็งแกร่งกัน แข็งแกร่งจนเกินไปแล้ว นาย นายไม่ใช่คนที่ฉันรู้จัก
Huh?
ยิบหายแล้ว
Huh? Again! Huh? Huh? Not bad.
โอ้โหติด
<laughs> Not even close.
โอ้โหติดจบเลยครับ นินจาล่องหนครับ เออ ดูว่าทำไมเขาเก่งจัง
Again.
คือลองสังเกตทางซ้ายที่รอยมีคนพิมพ์มาสิ โอ้โห
Huh?
เฮ้ยไม่จริงใช่ไหม เออ ไม่จริงใช่ไหมเราพลาดหรือนี่ เราศาสตร์จะ ศาสตร์เราพูดแล้วนะว่าเราจะไม่ปาดีแต่ดูเขาสิ
Not yet. Not a
เก่งแท้ ขอโทษครับ
You just wait and see.
เก่งเกินไปแล้วครับ
Huh?
เฮ้ยไม่จริง ไม่โดนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ไม่อยากเชื่อ สายตาตัวเอง เนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
It's not over yet.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดาบใหญ่ดูบ้าง
Huh? Not so fast.
เขาบอกให้ชาร์จก่อไว้ครับ
Not yet. Huh? Break. Just wait and
เฮ้ยโดนจนได้ เหมือนจะรู้ทริกนะ
Not bad.
เหมือนจะรู้ทริกแต่ก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนจะรู้ทริกแต่ก็เหมือนไม่รู้อ่ะ ตะกี้เหมือนรู้เลยสักอย่าง อืม เหมือนจะรู้เลยสักอย่างครับ แต่เขาเก่งจนเกินไป เฮ้ยแต่อย่างดีเขาให้เราฆ่าครับ เหมือนรู้ทริกนะ เดี๋ยวผมจะไปเรียนกับคนนี้เอาทางซ้ายล่างครับเขาหมัดอะไรของเขา เอาเลยครับถ้าช่วยหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำไมเก่งจังวะเนี่ย แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย